ก็จะเอาลงเนาะพี่น้องเนาะเอาลงเอากล้องติดกล้องที่ผมเอาติดไว้ข้างพะเนียดเอาออกลงมาครับ แล้วเอาขึ้นใหม่ๆสายไฟใหม่ครับ เพราะว่านกตัวนี้เขาย่านกล้องครับผม ก็สิเอากล้องออกเนาะพี่น้องเนาะแต่สิบ่ได้เห็นภาพช็อตสวยๆก็ เอาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะลงเอาได้ตัวไม้ตัวนี้ครับขาล่มครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุขคนครับผม เจอครับผมช่องนาโคกหินแห่พี่น้อง เขารวมแล้วครับผม เสียงไงครับเข้าล่มครับ ใส่มีอ่านคำหนึ่งนะพี่น้อง ดูครับนกช่วงนี้ครับ ขอพี่น้องที่มารับชมกันนะครับผมเรียบร้อยครับผม บ่พลาดครับ ไปพี่น้องไปเอาเนื้อตัวลงมาเบิ้งครับผม เสียงใหญ่คารมครับ ต้นตูนนะครับ ครับพี่น้อง สวยครับ ตัวสีงามครับเดี๋ยวตัวมาเบิ่งกันครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ดูเฟื่องครับ มีขลุ่มมี ได้ยินเสียงอ้างบ่ชัดปานใดครับ อาจจะเป็นขลุ่มหนุนโกโก้โกโก้เลยพี่น้องเจ้าโกโก้ครับ สวยเลยพี่น้องเนาะ ลายข้อเม็ดงามครับ ตัวผู้100%ครับผม <laughs> ออกไหมนะพี่น้อง นกตัวนี้ครับ ใหญ่ครับ เป็นตะเลียงครับพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านเลยครับผม ลองไปเลี้ยงมั้งเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นตะขึ้นเร็วบ่ครับ นกโซนนี่ ว่าเขาสิไปได้เป็นต่อบ่ ตัวใหญ่อยู่ครับงาม เสียนซอครับ ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นาโคแฮลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับ